เอ่อ งานลูกนี้ตีกลับมา อีซูซุนะครับของอาจารย์ตะ ผ้ามันเปลี่ยนใหม่เลยชุดซ่อมใหม่หมดไหม้ไหม้เบิดเลย สาเหตุเจอแล้ว ตอนแรกไม่เป็นไรเช็คแล้วปกติแต่พอมาตอนนี้ ปกติ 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 นี่ปัญหาคืออยู่นี่
ส่งน้ำมันนั่นแหละ
ตัวน้อยไม่ทำงานนี่ ค่าดูเกินไปเยอะเลย เนี่ยมันเป็นเป็นให้หาย นี่แค่สาม อ่าตัวอื่นตัวอื่นค่าจะมันมันจะน้อยหมด ไม่เกินนี้ อ่านี่ก็ถือว่าเยอะ ล็อกอัพ สาม สามตัวนี้ สามยี่สิบเจ็ด อาเชื่อมต่อไม่สมบูรณ์ นี่คือตัว solenoid เกียร์เกียร์ เดี๋ยวนะ เกียร์หนึ่งเกียร์เกียร์ต่ำ นี่เกียร์ต่ำมีอันนี้เกียร์ต่ำนี่เกียร์สูง
เดี๋ยวทำให้สู้เขาเลย
lock up อันนี้เบรกสองสี่นี่เกียร์ถอย นี่ตัวนี้เป็น pressure วัดแรงดันไม่ไม่ใช่จับอุณหภูมินะครับนี่ pressure วัดแรงดันนี่เกียร์ต่ำนี่เกียร์สูงนี่เกียร์ถอย แล้วก็จะมีตัว unit control ตัวหนึ่งคือตัว control มันจะอยู่นี่ แต่ที่แน่ มีปัญหาที่ตัวนี้ทำให้คลัตช์ไหม้ เสียเวลาเสียเงิน โดยใช่เหตุ ยกเปลี่ยนใหม่ยกชุดแล้วเหลือจุดก็แก้ไขตัวนี้ จะเสร็จอยู่แล้วเชียว โอเคจึงเรียนมาเพื่อทราบ